ดูยากลำบากมากเลยนะ
โทรคุยกันก็ได้ คุยแล้วไปถึงก่อน
<laughs>
แกโทรบ่อยๆแกก็โทรเอง ฮัลโหล แม่นเบอร์พ่อใหญ่รุ่นบ่ ไอ้ฝนตกบ่ทั้งพุ่น
เตาแก๊สเราก็มีนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำแบบบ้านๆ
โอ้
<laughs>
บ่เกี่ยวได้อยู่บ่ล่ะ บ่ โอ้ดีอะไรอยู่นี่ฝนตกนี่ตากเขาไว้ใส่ฝนคักเลยเก็บบ่ทัน
ติดไหม มาลุ้นกันนะคะ
เลยสงสัยนะเลย
ติดไหมนะ
หาเบอร์เบอร์พ่อใหญ่รุ่นก็น่าโทรอยู่เสาเบอร์ได้หนอ
ต้องติด ตั้งติดตั้งติดตั้งติด
<laughs>
ไอ้เอากองไปก้อนจะเฝ้าตากคอยมาตักตากโอ้ยคักเลยฝนตกเลย
ก่อไฟแบบใช้เปลือกมะนาว
ความหวังอันลิบหรี่
<laughs>
กองไปโลดกองไปคุ้มไปเลย ไปกับคุ้มมาอยู่ผัดดันมาคือตากเห็นมันแดดแดด
ไม่เอากระทะออกก่อน
แม่นได้แบบที่ฝนตกใจจังได๋มันบ่ตากยาก
ไม่จำเป็น กระทะกำลังร้อน
<laughs> กระทะกำลังร้อน
ของของข่อยข่อยไปตากมันได้มีแดดสามเดี๋ยวจะว่าโอ้ยมีจังได๋บ่
ไม่เห็นควันเหรอ เอ็งเอ็งเอ็ง
อยู่นี่กัน
ไม่ใช่ของเราหรอก
น้องน้ำพองนี่น้องนกกระเรียน
อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยของเรา เมียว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  ผู้ช่วยของเรา
อืม
แม่นแม่นแม่นไปทางไกลบ่ ว่าเป็นยังไงดีแห้งอยู่ติ
<laughs> ความพยายาม
ห่วยยางไว้เนี่ยก็หอบกัน
ดับ
เนี่ยว่ามันบ่เก่งก่อนบ่ว่า
<laughs> เรียบร้อยความหวังของเรา
เก่งหยังว่าอยู่ อืม นั่นละ
รถไฟแช็กเก็บไว้ไหนวะ
ก้มกระ
ทำ
เจอแล้ว
จ้างหัวดอกกันเฮาไปได้แรงแห้งอยู่
ไงดีฝนก็ตก ติดไหมนะ
ก้มเฮาก็ไปไหวดอกมันเฮาย่างมัน
มาเดี๋ยวหมิวลองก่อบ้างรอบสอง
หัวใจขึ้นกันแล้วจะว่า
แป๊บนึงนะ ควันไฟอยู่
อันอันมันเป็นกระเซ็นละมั้งเฮ้ย
นี่นะคะก่อไฟแบบบ้านๆ
ไปไปหา ฤาษีฤาษีนี่อยู่ปากตะแก้วไปหนีตอกมึงอยู่ห้ามันถือมันสิเป็นห้ามเป็นยังเหม็น
เอาค้าง
ดูหน้าด้วย
เออข่อยไปลองตอกอยู่ข่อยย่างบ่ได้ข่อยก็ก้มก้อซ้อข่อยก็คือจังเศร้าไปเฮ้ย
จดจ่อมาก
ข้อย่างได้ มันก็ตรงแน่ก็คล้องแน่ตามเรื่อง
ไม่ได้โฟกัสก่อไฟละ โฟกัสนั่นอะ <laughs> ทำอะไรอะ
ก็ข่อยจำไอ้ไปคู่ไปออกไปหันมันบ้านอิหยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิถามเขาเบิ่งก่อนเดี๋ยวข่อยโทรบอกอีกทีนึงเด้อ
<laughs>
ถามบ้านเราก่อนข่อยก็ไปตอกสองเทื่อแหละข่อยบัดที่น้องก็อยู่กับดินก็ไปตอกนำอยู่ว่ามันว่ามันเป็นนี่ล่ะ
เอากระดาษมาไหม
เออเออข่อยคิดว่าเป็น
เดี๋ยวมาดูน้องหมิวก่อไฟกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
มาดูน้องหมิวจุดไฟกันนะครับ
แล้วเราก็มีผู้ช่วยมาด้วยหนึ่งคน
นั่นก็คือเจ้านิน
น้องนั่นก็มาบ่าวเด้อเขาลูกเขาขายของ ขายส่งเขาได้เดือนละหมื่นเขาได้เดือนละแสนเลย
อ้าวไฟแช็กอะ
น้องหมิวเริ่มจากการหักไม้ อันนี้ครับไฟแช็ก
หาเหมือนกันขายเหมือนด้วย
หักไม้ เราจะโฟกัสที่มือกันนะครับ
เขาก็ได้ผัวไหนดอกก็ผัวเราตายแล้วเราก็เป็นแม่ไม้
โอเค
โอ้ยอย่าพึ่งนะ โอ้ยทำไมไฟแช็กมันร้อน
มันร้อนสิ
เออนั่นล่ะเพิ่นก็ดวงดีอยู่
จุดเลย ไม่เป็นไรหรอก
ข่อยก็ ตั้งแต่ไอ้พ่อใหญ่เล่งตายข่อยก็อยู่มาจังซี่ละเอื้อย ปีกะแต่เราตายแต่อายุสี่ข่อยอายุสี่สิบเก้าปี
ไฟกำลังติด
เมื่อกี้นี้นะจ๊ะที่ไฟไม่ติด
ข่อยก็อยู่มาจนป่านนี้จนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าพ่อแม่พ่อใหญ่
อ้าว
พูดซะอย่าง
รุ่น
อ่าเรา
ดี
เรายังไม่จริงจังนะคะ เดี๋ยวรอเราจริงจังก่อน
โฟกัสนะ
ไอ้ข่อยเป็นน้องพ่อใหญ่รุ่นปีนึงพ่อใหญ่รุ่นแล้วปีจอข่อยปีเต็ม
โอ้ย เว้ย เว้ย ใจเย็นๆ ค่อยๆ อย่าดับนะลูก
เออ
อย่าดับนะ
เออที่หลังมันยังอยู่
ถ้าก่อไฟไม่ติดนี่อายเขาเลยนะ
แค่นี้ก็เรื่องใหญ่เดี๋ยวไปต้องเขาอีกก่อน
เจ้านินไม่ได้มาช่วยนะครับมาเป็นตัวป่วน
หาว่า อันนี้คือผู้ช่วยของน้องหมิวเอง อันนี้ก็จะก่อยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฝนตกเนาะ แล้วเราก็ต้องไปเก็บฟืนที่เปียกฝนมาก่อ
ติดไม่ติด
จะติดไหมเนาะว้าย
ติดไม่ติด
ปิดปิด
ควันกำลังขึ้นนะฮะ
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ตอนนี้ตากล้องสำลักควันนะฮะ
<laughs>
ติดแล้ว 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 จะติดนานไหม รอดูกัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ติด
โอ้ย ติดหนักกว่าเดิมอีกพอไอ
โควิดหรือเปล่าครับ
อุ๊ย จะดับแล้ว
กำลังจะดับใส่ถุงลงไป เอาถุงใส่ลงไป ใส่ลงแล้วก็ตั้งกระทะเลย กระทะจะได้ร้อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะจ๊ะ เราจะต้องไปหาฟืนมาอีก ถึงแม้มันจะเปียก
โอ้ จะจิ้มตาตากล้องแล้ว ดูสีหน้าเขา
<laughs> โอ้โห สู้ชีวิตมาก
แต่ชีวิตสู้กับ
ดูผู้ช่วยของเรา ไม่ใช่ช่วยแล้วนะ ช่วยป่วน อุ๊ย มันจะดับแล้วนะเนี่ย จะดับไหม
ตากล้องจะสำลักควันแล้วครับ
นี่นะคะ ถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วในการก่อไฟวันนี้
เย้ เย้ดูหน้าเขาด้วย สำลักควันล่าสุด หาถ่านที่ไม่เปียกนะครับตอนนี้ ซึ่งถ่านจริงๆแล้วก็ใส่ไปแล้ว แต่อยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
แล้วไฟก็ไล่ดับลงไปแล้ว
<laughs> ไม่นะ อย่าพึ่ง
ใส่ถ่านเยอะไปแค่นั้นพอแล้ว
ใช่เหรอ พอแล้วใช่ไหม
เร็วๆตะกล้องจะสำลักควันแล้ว
<laughs>
งั้นแค่นี้กันนะครับ
ซูมซูมอุ้ย
ตอนนี้เจ้านี่กำลังจะกัดกับแมวแล้วครับ
เขาไม่ได้กัดกัน เขาหยอกกันนะ
หยอกแรงมากกัดคอทีคอแทบขาด
<laughs>
จังหวะนี้ก็ใส่ไปเรื่อย
อุ้ย เราเจอเพื่อน
เอ๊ะอย่านะ
ของ
อย่านะ อย่า อย่าแม้แต่จะคิด ไม่นะ เธอจะไม่ทำอย่างนั้นใช่ไหม ไม่นะหมิว เธอไม่นะ เธอจะไม่
น้อง
ไม่น้องแล้วตอนเนี้ย
ดู
ไม่ต้องเอามาใกล้
ทำไม น้องออกจะน่ารัก ดูอีกที
ฉันไม่ได้รักน้อง น้องชื่อน้องอึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาน้องไปต้มกันนะฮะ ไปใส่ไฟเลย ดูสายตาอี
เราจะเอาน้องมาวางไว้ตรงนี้
ดูสายตามันสิ
เอาน้องมาแบบ
มันจ้องจะอี มันจ้องจะเล่นเราอยู่นะฮะ น้องชื่อน้องอึ่ง ดูสายตาที่มันมองเราสิ มันจะพุ่งใส่เราแล้ว
เอาน้องไว้ในนี้ อันนี้คือบ้านของน้อง
มันไม่ใช่บ้านน้อง
เฮ้ย อย่าให้เกินห้านาทีนะ
เกินแล้ว โอเค
<laughs> จบเลย
แค่นี้กันนะครับ